สวัสดี FC ช่องบรบือรักเหรียญอีกครั้งหนึ่งนะครับ พบกันนะครับช่วงบ่ายนะครับ ก่อนค่ำนะครับ วันนี้ก็มาเปิดพัสดุครับ FC นะครับผมวันนี้มี FC ส่งพัสดุมานะครับผมก็ทำการเปิดดูพัสดุมาจากนะครับ ส่งมาจากบริษัทไปรษณีย์ไทยถึง FC ผมนะครับ FC ท่านนี้นะครับติดตามผมนะครับทางช่อง YouTube และก็ติดตามผมทางช่องทาง Facebook นะครับ ก็เลยเห็นนะครับ Facebook ของผมก็เลยทำการนะครับ ส่งธนบัตรนะครับ ซึ่งเป็นธนบัตรนะครับที่ผม ทำคลิปลง YouTube นะครับประกาศรับซื้อ แล้วก็พี่คนนี้ก็ได้ส่งธนบัตรมานะครับ3ฉบับนะครับเป็นธนบัตรฉบับละ 100 บาทนะครับผม3ฉบับนะครับส่วนจะเป็นธนบัตรนะครับแบบไหนก็ FC ไปชมในคลิปนี้เลยครับ นี่ครับผม นี่คือธนบัตรนะฉบับละ 100 บาทนะครับของรัชกาลที่ 10 แบบที่ 17 นะครับผมซึ่งผมเคยทำคลิปไปนะครับผม มีมานะครับ3ใบนะครับ3ฉบับครับผม FC ใส่ซองอย่างดีนะครับเป็นธนบัตรที่ไม่ผ่านการใช้งานนะครับผมและก็ธนบัตรนี้นะครับผมเป็นธนบัตรที่ผมเคยทำคลิปประกาศรับซื้อนะครับ ไปเมื่อเดือนที่แล้วนี่เองครับและก็นะครับสาระสำคัญของธนบัตรนี้นะครับ มีความพิเศษยังไง ผมถึง ทำการรับซื้อนะครับ และก็นะครับพี่คนนี้ได้ส่งมาให้ผม FC จับตาดูเลยนะครับ ผมจะนะครับหงายไปอีกด้านหนึ่งครับ นี่ครับผม นี่คือธนบัตรนะครับ เลขทะลุหรือปั๊มซ้ำครับผม นี่ครับปั๊มซ้ำนะครับ ชุดด้านหน้ากับด้านหลังจะไม่เหมือนกันนะครับเนี่ยนี่ครับ FC สังเกตดูดีนะครับเนี่ย นี่ครับผม นี่ครับผม นี่แหละครับ นี่เลยครับ นี่แหละครับ สามใบครับผม ผมก็เลยนะครับ เอาธนบัตร3ใบดีครับผม หลังจากที่นะครับ FC ขออภัยนะครับ หลังจากที่ผมนะครับทำการตรวจสอบแล้วก็เช็ค ธนบัตร3ฉบับนี้เบื้องต้นนะครับผมเพื่อป้องกันและไม่ให้เกิดปัญหานะครับเกี่ยวกับธนบัตรนี้นะครับ หากเราจะทำการนะครับ ส่งต่อให้นักสะสม ผมก็เลยเอา3ธนบัตรนี้นะครับผมไปทำการนะครับเช็คแล้วก็ตรวจสอบที่นะครับธนาคารธกสนะครับสาขาอำเภอบรบือนะครับผมทางไปจังหวัดมหาสารคาม ผลปรากฏว่านะครับ3ฉบับนี้เป็นธนบัตรฉบับแท้ครับผมเป็นธนบัตรแท้เป็นธนบัตรฉบับแท้จริงครับ เป็นธนบัตรฉบับแท้จริงครับซึ่งนะครับ FC ของผมบอกว่านะครับได้เก็บสะสมมาเรื่อยๆนะครับเป็นประมาณ 1 ปีแล้วครับผมพอดีเห็นคลิปผมนะครับและก็เห็นผมโพสต์เกี่ยวกับช่องทาง YouTube FC คนนี้ครับพี่คนนี้ก็เลยนะครับส่งธนบัตร3ใบนี้มาให้ผมนะครับเพื่อนะครับ ทำการเสนอราคานะครับผมก็ทำการเสนอราคานะครับและก็ตกลงนะครับซื้อจากนะครับ พี่คนนี้เรียบร้อยแล้วนะครับผมช่วงนะครับค่ำๆเดี๋ยวจะทำการไปโอนเงินนะครับ ตามเลขบัญชีที่พี่ส่งมานะครับผมก็นะครับธนบัตร3ฉบับนี้นะครับผม FC มีเจ้าของแล้วครับผมและเจ้าของท่านได้โอนตัดเงินนะครับ มาเพื่อชำระและก็จ่ายธนบัตรให้ผมเรียบร้อยแล้วนะครับผม FC นะครับวิธีสังเกตครับผม FC ครับ ก็นี่ครับผม เราจะดูจากด้านนี้ก่อนนะครับ เราจะดูจากด้านนี้ก่อน คือตัวเลขหมวดไหนนะครับ จะเป็นเลขแบบไหนนะครับ FC ไม่ต้องไป ลงลึกหรือดู ละเอียดมากครับ แต่ให้ FC นะครับพลิกมาด้านหลังนะครับ ถ้ามีนะครับแบบเนี้ย เลขนะครับ เลขแบบนี้ครับผมเลขแบบนี้นะครับ ปรากฏมา ที่ด้านหลังธนบัตรนะครับ ทั้งบนทั้งล่างแบบนี้ครับ ย้ำนะครับว่าทั้งบนทั้งล่างครับผม ถ้าติดมาแบบนี้ทั้งบนทั้งล่าง ธนบัตรของท่านมีราคาครับ อย่าเพิ่งนำไปใช้นะครับ มีราคาแพงครับ อย่าเพิ่งนำไปใช้เด็ดขาดครับ FC นะครับ ถ้าเจอนะครับให้เก็บไว้แล้วก็ใส่ซองนะครับ ส่งรูปมาให้ผมหรือนะครับ จะส่งมาให้ผมเพื่อทำการประเมินราคา นะครับ ได้ที่ช่องบรบือรักเหรียญนะครับ ทุกวันนะครับ ตามช่องทางที่ผมเคยนะครับทำคลิปลงไว้นะครับ FC พอเข้าใจแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมจะนะครับทำการนะครับ แพ็คนะครับ สามฉบับธนบัตรฉบับนี้นะครับ เพื่อทำการส่งให้กับนะครับลูกค้าของผมในโอกาสต่อไปนะครับสำหรับนะครับ FC ช่องบริวรักเหรียญที่มีนะครับเหรียญนะครับ แบบไหนที่ต้องการสอบถามได้ประเมินราคานะครับ ก็สามารถนะครับติดต่อได้ที่ครับที่ช่องทางนะครับผม โทรศัพท์นะครับ 0642251499 นะครับหรือนะครับ แอดไลน์มาที่ 0642251499 ได้ตลอดเวลานะครับผมก็ท่านสะดวกช่องทางไหนนะครับ ก็สามารถติดต่อได้ตลอดเวลานะครับ ช่องบรบือรักเหรียญนะครับ ช่องนี้นะครับ มีสมาชิกทุกท่านนะครับ มาเป็น ลูกบ้านนะครับ มาเป็นเพื่อนบ้านกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับ กดติดตามและก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องบรบือรักเหรียญนะครับ ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ